ครับ ผมไปรับวันเย็นนะ
ครับเวลาตอนเย็นไม่อะไร
ใส่ของเลยนะอะไรบ้าง ขึ้นที่นั่งกินเบียร์อยู่เอาไหม เขาบอกเอ้ยมาคุ้นๆตรงนี้
ฮะก็อยู่คนเดียวอะไรแต่ว่าบ้านมันเป็นโอ้
ไปวันลงวันไปกัน ไม่ครับอยู่ตัวนี้
ไม้ปักพวก
ขึ้นนั่งกินเบียร์นะเอาไหมนี่
คือนั่งอยู่กับเขาเลย โอ้ยเนี่ยคนที่แต่ ว่าจะไปใส่ของ
ขันหน้า เหนียวอะ ขาวใช่ไหม
เริ่มมาทำตรงจุดนี้นะนี่ขนาดพอเห็นแบบพวกนั้นพอได้พ้นพวกมันเริ่มทำเรื่อยๆมากครับ จากทุกวันนี้ครับ เริ่ม จุดแรกผมก็ทำ เริ่มนำพศ34 ปลูกผัก
ค่ะ
34ก็มา4 ปี 5 ปี ดินมันก็เสื่อม
ค่ะ
สภาพผมก็เลยหันมาทำ นาผักบุ้ง แล้วหันมาทำนาผักบุ้งเห็นว่าราคามันก็ดีขึ้น ผมก็เลยทำมาตลอดทุกๆวันนี้ ไม่คิดเป็นมัดครับ
คิดเป็นมัด
ครับ มัดละ4 บาทส่ง แม่ค้ามัด200 กว่ามัดแบบไม่แน่นอนที่เขาสั่งมากก็ตัดมากสั่งน้อยก็ตัดน้อย
อืม
วันละ300-400ได้ทุกวัน1 เดือน ครับเริ่มปลูกวันแรกก็30 วันก็ตัดได้ทันที มันก็เริ่มต่อยอด ออกแปลไม่ได้ นี่ได้เดือน ช่วยแล้วเดี๋ยวช่วยติดปลากัน
ว่าช่วยโน่
ก็ลอยน้ำ
นี่มันกินมั้ง
อันนี้กรอบว่า
ผมไปลงเอาไปวิ่ง แล้วลงไป ว่า ไม่ว่า
มันมั่วหมด
เนาะ
ก็มันมั่วกับกระป๋องเนี่ยมันกินปุ๋ยอยู่แล้ว
ทำไมน่าต้องเจอนี่คอยใต้ดู
ทิ้งรายงานเลย
ทำนายเองนะเดี๋ยวเพราะว่าโอ้
ขึ้นนี่เจอนะ
น้ำไปไหนช่วย
อีกช่องหนึ่ง